ไม้สัก ไม้สักที่วัด เพิ่นขาย แล้วก็พระครูเพิ่น ประชุมกันกับไทบ้าน ขายไม้สักในราคา 150,000 ราคา 150,000 ไม้สักซุนี้ พระครูปลูกไว้ตั้งแต่สมัยเพิ่นมาอยู่วัดนี่ละ ประมาณ 20 กว่าปีขึ้นหลัง ไม้สัก ขายในราคา 150,000 มีแต่ลำงามๆเนาะ พ่อค้าก็เจ้ามาซื้อไปแปรรูป เป็น โซฟาเป็น ไม้แปรรูป ไม้เฮ็ดฝ้าเพดาน ไม้สัก ไม้ราคาแพงนะ เงินตีกาเรียบร้อยแล้ว ซื้อในราคา 150,000 ขออนุญาต กรมป่าไม้เรียบร้อยแล้ว แต่ก็ยังตัดบ่ทันหมดดอกพี่น้อง ไอ้สองต้นนั่นตัดบ่ได้นะมันอยู่ ในกำแพงของไอ้โรงเรียนศูนย์เด็กๆของเด็กน้อยศูนย์เด็กๆ บ่สามารถตัดได้มันอยู่ในกำแพงเพิ่นก่อกำแพงอ้อมตัดบ่ได้เนาะ นี่ประมาณนี้พี่น้อง ไม้สักไม้สักทอง ไม้สักทอง แต่ยังทางในอยู่ตัดบ่ทันแล้วอยู่ทาง ข้างเมมตัดบ่แล้วมื้อนี้ก็เป็นงานสีดำเนาะ งานสีดำคงประมาณบ่าย โมงนะ งานสีดำของไอ้อบต. อบต.เพิ่งได้ ตำแหน่งอบต.ทำงานได้เดือนเดียวเนาะรับตำแหน่งได้เดือนเดียวก็เสียชีวิต โรคประจำตัวเนาะเพิ่นป่วยยืนนะคนหนุ่มๆอยู่อายุ30กว่าปีนะ ญาติโยมกำลัง ญาติพี่น้องกำลังมาเตรียมเต็นท์อยู่หอพักศพเนาะ อันนี้เป็นพระอุโบสถ สร้าง สาเหตุที่ได้ขายไม้สักก็เพราะว่าบ่มีเงินให้สร้างเนาะ ในช่วงโควิดบ่ได้จัดงานพี่น้อง บ่ได้จัดงาน2 ปี 3 ปีมาแล้วนะช่วงโควิด 3 ปีนี่ละ บ่มีเงินให้ค่าสร้างพี่น้องเอ้ย พระครูเพิ่นก็เลยได้ขายไม้สักให้ราคา 150,000 พอได้ค่าสร้างเพิ่นมาเฮ็ดต่อเนาะ เพิ่นก็มาติดลายเรียบร้อยแล้ว ตั้งนั่งร้านขึ้นติดลายเรียบร้อยแล้ว ซุ้มประตูก็ยังฐานบ่ทันได้ฉาบเนาะ ฐานแอวขันบ่ทันฉาบ ก็คงจะได้ฉาบ มีเงินให้ค่าสร้าง ยังป่านี่มันก็บ่ทันตัดอยู่ ยังหลายต้นอยู่ ประมาณ 10 กว่าต้นนะ ที่ทางในนะ ตัดบ่ทันแล้ว ก็ได้ช่างมาจากประเทศลาวเนาะ ช่างจอย มาจากประเทศลาว เมียลาวก็เป็นคนไทยแหละ แต่ว่าลาวได้เมียคนลาว ช่างจอย ได้ลูกน้องมาจากประเทศลาวมาเฮ็ด เพิ่นก็รับโบสถ์ไว้สี่ห้าโบสถ์นะ ในเขตบริเวณอำเภอบ้านดุงแน่ เขตโพนวิสัยนี่ละ สี่ห้าโบสถ์นะ นี่ก็ยังบ่ทันแล้วอยู่ แต่ว่าอันนี้ก็สิส่ำแล้วแล้วล่ะ ยังบ่ทันได้ฉาบแอวขันซื่อๆ ฉาบแอวขันแล้วก็ทาสีแล้วคงจะแล้ว ถ้าหากโควิดดีขึ้น โรคภัยไข้เจ็บจากบ้านเมืองดีขึ้นก็คงจะได้ฉลองโบสถ์เนาะ ใบวิสุงคามก็ขอเรียบร้อยแล้ว ได้เรียบร้อยแล้ว วิสุงคามจังเพิ่นมื้อใดสิใกล้มื้อสิฉลองโบสถ์ เพิ่นก็สิมาปักเขต มาปักเขต ปักเขตวิสุงคาม ได้ทำการฉลองโบสถ์เนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอภาวนาให้โควิดหายจากประเทศไทยไปเด้อ ได้เร็วเด้อ ได้ฉลองโบสถ์ ญาติโยมจะได้ทำบุญใหญ่ ฉลองพระอุโบ ฉลองโบสถ์วัดทรงสิริพัฒนาราม บ้านคำปากกลาง คำแสนสุข คำดงเลียง สามหมู่บ้านพร้อมเพรียงเฮียงหน้ากันจะได้ฉลองโบสถ์กัน พี่น้องเอ้ย ก็ประมาณนี้ล่ะโบสถ์ มื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเอ้ย เอา ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ไปละพี่น้อง บ๊ายบาย ลมก็ลม ฝนก็สิตก